สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเมืองพัทยา เมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวในระดับโลก ซึ่งแต่ละปีก็มีนักท่องเที่ยวมากมายที่ได้มาเยี่ยมเยือนเมืองแห่งนี้นะครับ และนอกจากนี้ยังมีชาวต่างชาติอีกมากมายที่ได้มาอาศัยและทำงานที่พัทยา และหนึ่งในชาวต่างชาติที่ได้มาอาศัยและทำงานในพัทยามากที่สุดชาติหนึ่งนะครับ นั่นก็คือชาวรัสเซียนั่นเอง และจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ทางช่อง YouTube South China Morning Post ก็ได้มีการทำวิดีโอในเรื่องราวดังกล่าว โดยวิดีโอมีชื่อว่า Meet พัทยา Russian Resident หรือว่าพบกับชาวรัสเซียในพัทยา ซึ่งวิดีโอดังกล่าวได้ถูกอัปโหลดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า โดยวิดีโอดังกล่าวนะครับ ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของพัทยาที่เป็นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีชาวรัสเซียอาศัยอยู่มากที่สุด โดยวิดีโอดังกล่าวได้มีการไปสัมภาษณ์ชาวรัสเซียในพัทยา ซึ่งหลายท่านนะครับได้เข้ามาอาศัยแล้วก็ทำงานที่นี่ ทั้งเป็นผู้จัดการร้านภัตตาคารอาหารรัสเซีย เป็นโค้ชเทนนิสนะครับ ซึ่งโค้ชเทนนิสท่านนี้ก็มาจากไซบีเรีย บางท่านก็เปิดค่ายมวย แล้วก็รวมถึงบาทหลวงชาวรัสเซีย ซึ่งบาทหลวงชาวรัสเซียท่านนี้นะครับ ก็บอกด้วยว่าเขาชอบคนไทยยิ้มเพราะว่าที่นี่มีแสงแดด โดยคำอธิบายของวิดีโอดังกล่าวนะครับ ได้กล่าวไว้ว่า พัทยาอยู่ห่างจากกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม นอกจากจะมีชื่อเสียงในด้านสถานบันเทิงยามค่ำคืน ที่แห่งนี้ยังเป็นบ้านที่แสนอบอุ่นของชาวรัสเซียประมาณ ห้าหมื่น คน ซึ่งบางส่วนเป็นผู้อาศัยอย่างถาวร ด้วยแสงแดดที่อบอุ่นของพัทยา ชีวิตที่ราคาถูกและนโยบายการขอวีซ่าที่ผ่อนคลาย ซึ่งหลังจากที่ได้รับชมวิดีโอดังกล่าว ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อได้รับชมวิดีโอ โดยลิงก์ต้นทางของวิดีโอแอดมินจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคยครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันได้เลย โดยชาวต่างชาติท่านแรกนะครับ ท่านนี้เป็นชาวรัสเซีย เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า สำหรับชาวรัสเซียตะวันออก พัทยาอยู่ใกล้กว่ายุโรป ซึ่งเหมาะสำหรับการท่องเที่ยว การย้ายถิ่นฐานของพวกเขาเหมือนกันกับที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ตราบใดที่พวกเขาปฏิบัติต่อคนท้องถิ่นด้วยความเคารพและให้เกียรติ ผมคิดว่ามันก็ไม่ผิดในเรื่องนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้คอมเมนต์สั้นๆไว้นะครับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าหลงไหล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาเล่าประสบการณ์ตอนที่ไปท่องเที่ยวพัทยานะครับโดยเขาบอกว่า ตอนที่ผมไปพัทยาไกด์ท้องถิ่นบอกว่าที่นี่มีชาวรัสเซียเยอะมากแล้วตอนนี้ผมก็เชื่อในสิ่งนี้แล้ว โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ โดยความคิดเห็นนี้ดูจากชื่อ account แล้วน่าจะเป็นชาวมาเลเซียนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ปู่ย่าตายายของผมเป็นชาวสยามที่มาจากพัทยาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองพวกเขาออกจากประเทศไทยเพื่อไปยังมาลายาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหตุผลก็คือพวกเขาคิดว่าประเทศไทยคงจะไม่ดีขึ้นในอนาคตอันใกล้เนื่องจากหมู่บ้านที่เขาจากมามีฐานะยากจน แต่ว่าเมื่อพวกเขากลับมาเยี่ยมบ้านเกิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันค่อนข้างจะน่าเศร้า เพราะว่าสมัยก่อนเคยมีกลุ่มชาวไทยมุสลิมและชาวมาเลเซียเชื้อสายไทยอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ว่าตอนนี้เมืองนี้เป็นเพียงศูนย์กลางการท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดาและสถานบันเทิงยามค่ำคืน มันไม่มีบรรยากาศที่ปู่ย่าตายายของผมเรียกว่าบ้านดินที่น่ารักอีกต่อไป และชาวมาเลเซียท่านนี้ก็กล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่า แต่ผมยังรักประเทศไทยอยู่เลย มันเป็นประเทศที่สวยงามและผมหวังว่าประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง ครับผมเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ความคิดเห็นนี้เป็นชาวออสเตรเลียโดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนที่ผมอายุ ยี่สิบห้า ผมซื้อคอนโดที่พัทยาและอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา ห้า ปีก่อนที่ย้ายกลับมาออสเตรเลีย ผมได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับทั้งสองวัฒนธรรมทั้งไทยและรัสเซีย ผมคิดถึงที่นั่นจริงๆและจะกลับไปที่นั่นในปีหน้า เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยความคิดเห็นนี้เป็นของชาวรัสเซีย ซึ่งชาวรัสเซียท่านนี้ก็ได้มาโต้แย้งเรื่องข้อมูลของเมืองที่มีชาวรัสเซียอาศัยอยู่มากที่สุดนะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า จริงๆแล้วเมืองที่ชาวรัสเซียอาศัยอยู่มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออูบัดในบาหลี เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า มีผู้หญิงยุโรปตะวันออกจำนวนมากที่ค้าประเวณีที่พัทยาไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเต็มใจหรือว่าตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หรือไม่ก็ตาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆนะครับโดยเขาบอกว่าประเทศไทยดีที่สุดผมรักคนไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงประเด็นในวิดีโอนะครับที่บอกว่าประเทศไทยทำวีซ่าง่ายนะครับ โดยเขาบอกว่า ทำไมคุณถึงพูดว่าการทำวีซ่าในประเทศไทยนั้นง่าย ตอนนี้มันค่อนข้างเข้มงวดเลยทีเดียว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยท่านนี้เป็นชาวรัสเซีย เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมรักที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทย และผมก็มีธุรกิจที่นี่ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์นี้เป็นของชาวอินเดีย โดยชาวอินเดียท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า คนเอเชียชอบชาวรัสเซีย พวกเขาให้ความเคารพและเข้ากันได้ดีกับชาวเอเชีย ตั้งแต่กัวถึงภูเก็ต ครับสำหรับกัวก็คือรัฐหนึ่งในอินเดียนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ซึ่งความคิดเห็นนี้ก็ค่อนข้างจะมีอคติกับชาวรัสเซียนิดนึงนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมจะไม่ไปเมื่อผมท่องเที่ยวในประเทศไทย เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างนะครับ โดยมีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยเขาบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็นคนไทย ผมโอเคที่ชาวรัสเซียอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ว่ามันจะดีกว่าถ้าพวกเขาพูดภาษาไทย ถ้าพวกเขาต้องการอยู่ที่นี่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาเล่าประสบการณ์ตอนที่ไปเที่ยวพัทยานะครับ โดยเขาบอกว่า ตอนที่ผมไปพัทยา ผมไม่คิดว่าจะมีชาวรัสเซียเยอะขนาดนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ซึ่งท่านนี้แอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นชาวเวียดนามหรือเปล่านะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า มีชาวรัสเซียมากมายในเวียดนามเช่นกัน ฉันเดาว่าพวกเขาชอบอาศัย และอยู่ในที่ที่มีอากาศร้อน เพราะว่าพวกเขานั้นมาจากทางเหนือที่มีอากาศหนาว มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับว่า นี่คือเมืองที่มีชาวรัสเซียอาศัยอยู่มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างนั้นหรือ ฉันไม่อยากเชื่อเลย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยความคิดเห็นนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับ ที่ชาวตะวันตกค่อนข้างจะมีอคติกับชาวรัสเซียนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่รู้นะ ผมคิดว่าสิ่งนี้มันดูน่าเศร้าสำหรับคนไทย ครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า character แบบโหดสัตว์รัสเซียนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศเล็กๆก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่า ในพัทยามีชาวอังกฤษมากกว่าชาวรัสเซีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยความคิดเห็นนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งที่ชาวตะวันตกมีอคติต่อชาวรัสเซียนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูล ผมจะได้หลีกเลี่ยงเมืองนี้ ซึ่งเช่นเดียวกับความคิดเห็นนี้นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ครั้งสุดท้ายที่ผมไปที่นั่น ผมพบชาวรัสเซียจำนวนมาก พวกเขานั้นหยาบคายและแซงคิวผมในเซเว่นอีเลฟเว่นเมื่อผมกำลังจะจ่ายเงิน ผมเกลียดพวกเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า มันอาจจะเป็น แปดแสน คนในอีก ห้า ปีข้างหน้าก็ได้ มันจะดีกว่าถ้าพวกเขาจะทำอะไรสักอย่าง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้มาตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีชาวรัสเซีย ห้าหมื่น คนย้ายมาประเทศไทยล่ะ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า พวกเขานั้นบินมาจากกัมพูชาหลังจากการยึดครองของจีน คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าผมเดาว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าชาวรัสเซียจะเป็นคนส่วนใหญ่ในพัทยา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า มีชาวรัสเซียมากมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุผลก็เพราะว่าที่รัสเซียนั้นหนาวเกินไป โอเคครับเรามาต่อกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ผู้ชายรัสเซียยังไงก็ดีกว่าผู้หญิงรัสเซีย เรามาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า มันไม่ใช่แค่มีชาวรัสเซียเท่านั้นชาวเยอรมันอังกฤษและออสเตรเลียก็อยู่ที่นั่นมากมายเช่นเดียวกัน ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึกต่อวิดีโอดังกล่าวนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างหรือว่ามีประสบการณ์กับชาวรัสเซียอย่างไรบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ